สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำทดสอบเตา เตา เค บี ห้า Spark Auto นะครับเป็นสแตนเลสเกรด เกรดหนาเลยนะครับสามศูนย์สี่นะครับสแตนเลสหนาสุดๆนะครับสแตนเลสรุ่นเป็นสแตนเลสหนาแล้วก็เป็นเตา เตาเร่งพิเศษนะครับแต่จุดอัตโนมัตินะครับของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับยี่ห้อไฮแก๊สนะครับจุดเด่นนะครับจุดเด่น จุดเด่นรุ่นนี้นะครับหนึ่งนะครับเป็นโครงโครงสแตนเลสหนานะครับ รับรองอายุการใช้งานไม่เป็นสนิมนะครับหนาแน่นอนนะครับแล้วก็จุดอัตโนมัติส่วนจานรองนะครับที่วางภาชนะเนี่ยนะครับ ทำมาจากเหล็กหล่อนะครับ ไม่ใช่เหล็กเหนียวเหล็กหล่อเลยนะเหล็กหล่อนะครับหัวเตาก็เป็น หัวเตาเหล็กหนานะครับโครงหนาแน่นหนานะครับ สองข้างนะครับจะมีขาเป็นสแตนเลสหนานะครับ อ่าเป็นเหล็กหล่อนะครับเหล็กหล่อนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาที่ตรงนี้หักง่ายๆเนี่ยยากครับไม่หักนะครับแล้วก็ ข้างล่างนี้จะมีชั้นสแตนเลสสองข้างนะครับเป็นเป็นถาดรอง เป็นถาดรองกรณีที่ว่าเศษอาหารหล่นลงมานะครับเราก็ชักตรงนี้นะครับเอาไปทิ้งได้เพราะว่าเหตุที่ต้องมีลิ้นชักเพราะอะไรครับเพราะเตาตัวนี้น้ำหนัก น้ำหนักหนักครับหนักไม่ จะยกขึ้นมาทำความสะอาดนี้ยากนะครับเพราะว่าเขาทำมาจากสเตนเลสหนาด้วยแล้วก็โครงสร้างก็หนาแล้วก็หนักด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยมีลิ้นชักให้นะครับเวลาเศษอาหารหล่นตรงนี้นะครับก็คุณแม่บ้านก็เอาไปทิ้งทำความสะอาดได้นะครับทีนี้เรามาดู เรามาดู ไฟนะครับดูไฟนะครับจุดอัตโนมัตินะครับของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับเราใช้หัวเร่งนะครับต้องใช้หัวเร่งอ่าหัวปรับหัวปรับเร่งนะครับ จุดอัตโนมัตินะครับจุด นี่ครับ สามารถหรี่ได้ครับหรี่ได้นะครับหรี่หรี่ได้นะครับ หรี่อุ่นๆได้นะครับหรือจะเร่งให้แรงก็ได้ครับ นะฮะเร่งให้แรงก็ได้มันจะทันใจนะครับสำหรับครัวที่ต้องการไฟแรงๆนะต้องการไฟแรงๆนะครับ ก็ใช้นี้ได้เลยนะ อ่านะเร่งมากกว่านี้ก็ได้นะครับเร่งมากกว่านี้ก็ได้นี่ก็หรี่ได้นะครับนะครับน่าใช้ด้วยนะครับดูดิครับดูไฟไฟก็จะสวยสวยจริงๆนะครับ นะฮะสวยจริงๆนะครับ นี่ครับ ก็คุณลูกค้าถ้าสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้ เรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับไฟแรงนะครับน่าใช้แข็งแรงทนทานนะครับเป็นเตาที่ผลิตในเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรหรือบริการหลังการขายเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรามีไว้บริการลูกค้าอยู่แล้วนะครับสนใจก็โทรเข้ามาติดต่อนะครับเราก็จะจัดส่งให้ทั่วประเทศหรือจะมา รับที่หน้าร้านก็ได้ครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับอยู่หลังตลาดไทยนะครับปากซอยเทพกุญชรสิบเอ็ดนะครับริมคลองตรงข้ามกับตลาดผลไม้ไอยรานะครับปากซอยเทพกุญชรสิบเอ็ดนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับสวัสดีครับ